สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Narin Noy Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับ ลูกชิ้นน้ำใส ต้มน้ำสะอาด ใส่เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยว หัวไชเท้า ใบตั้งอก คะน้อ สองถึงสาม ก้อน ต้มน้ำให้เดือด ตามด้วยซีอิ๊วขาว สีสันเริ่มมาแล้ว ตามด้วยซอสฝาเขียว เห็นสีสันแล้วก็เป็นตาแซ่บหลาย มากินนำกันเด้อพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็คนคุเลคุเลให้เครื่องมันเข้ากัน ต้มจนน้ำฟดรั่วๆ ทุกอย่างเริ่มเข้าที่ สีสันเริ่มมา รสชาติเริ่มนัว ใส่ปลาเส้นลงไป ตามด้วยที่เด็ดของเฮา ลูกชิ้นปลา มื้อนี้ก็จัดหนักๆไปเลยลูกชิ้นปลา เมนูวันหยุด บ่ต่ำกว่าสองถ้วย ต้มจนทุกอย่างสุกดี เฮ็ดเองแซ่บเองเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สำหรับน้ำซุปปรุงรสได้ตามใจชอบ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เห็นจั่งซี้หายเมื่อยเลยเนาะ ต่อไปสิพาลวกเส้น ต้มน้ำสะอาด ใส่น้ำพอออจ้อ ใส่หลายมันนานร้อนพี่น้อง ใส่เส้นเล็กลงไป ลวกให้เหนียวนุ่ม จับเส้นเบิ่งว่าพอยัง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำหมูสับ ตักเส้นใส่ถ้วย อีกถ้วยหนึ่งลูกชิ้นน้ำใส ลำดับถัดไป เฮาก็สิมาลวกผักคะน้า ถั่วงอก ลวกพอประมาณแล้ว
เสร็จ
เฮาสิมาตักผักออก มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดสองอย่าง หนึ่ง ต้มยำหมูสับสอง
สอง
ลูกชิ้นน้ำใส กินให้หายเหนื่อยไปเลยค่ะ สิมาเริ่มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสก่อนปลาเส้นที่หั่นเตรียมไว้แล้ว
ใส่
หยิบปลาเส้นมาเรียงกันในถ้วย ลูกชิ้นลอยองลงเองเลงเต็มหม้อเลย ตามด้วยลูกชิ้น หัวไชเท้าต้มเปื่อยๆแหน่จักหน่อย ชิ้นหนึ่งคือสิบ่พอ ตามด้วยชิ้นสอง ตามด้วยน้ำซุปของเรา ใส่น้ำซุปหลายๆ ตามด้วยกระเทียมเจียว เจียวเองหอมคักพี่น้อง โรยหอมผักชีจีน เพิ่มสีสันเป็นตาแซ่บหลาย เสร็จไปหนึ่งเมนู เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น ต่อไปสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับแซ่บๆ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้า ใส่กระเทียมเจียว ตามด้วยถั่วป่น ใส่ลงไปจักช้อนสองช้อน ตามด้วยพริกป่นผัด ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายได้ ตามด้วยน้ำปลานิดนึง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย พริกไทยป่น เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลสักช้อนสองช้อน เพิ่มสีสันและความหอม ผักชีจีน ผักหอม ใส่หลายหอมหลายเด้อพี่น้อง ตามด้วยน้ำซุปแซ่บๆของเฮา ช่วงนี้ฝนตก รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ใส่น้ำซุปตามที่ต้องการ หลังจากนั้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน สีสันเริ่มได้แล้ว เพิ่มความเปรี้ยว บักนาวบีบลงไป จักสองสามเปียง บีบได้ตามใจมัก ไผมักเปรี้ยวก็บีบใส่หลาย หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน สีสันเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เมนูวันหยุดโดนๆเที่ย บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด เอาปลาเส้นที่หั่นไว้แล้ว มาเรียงใส่ถ้วย มักหลายก็ใส่หลาย ตามด้วยลูกชิ้นปลาของเฮา จักสามลูก ตามด้วยน้ำต้มยำ เทราดลงไปในถ้วยก๋วยเตี๋ยวที่เตรียมไว้ สีสันเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มากินก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่อง Narin Noy Channel ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าให้กำลังใจมาโดยตลอด